สวัสดีครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้รับมอบหมายภารกิจนะครับผมก็เสา หลังหลังที่ทำเสร็จแล้วนะครับก็ครบแล้วนะครับ เก้าต้นทีนี้เจ้าของบ้านนะครับอยากจะต่อเติมนะครับต่อออกไปทางโน้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปฝากเหล็กที่สองเสาโน้นแต่ขาดอีกเสาหนึ่งนะครับผมก็ผมได้ทำการรื้อ ผังเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับอ่ารื้อผังเพื่อที่เอาเหล็กขึ้นไปไว้บนหลังคาขึ้นหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คราวนี้ เราจะมาหาวิธีการว่าเราจะเอาเสาอีกต้นหนึ่งลงด้วยที่ระดับแบบไหนนะครับเราจะมาหาระดับจากข้างบนนะครับเราไม่หาระดับจากข้างล่างนะครับอ่าก่อนที่เราจะทำหลังนี้นะครับเราหาระดับจากข้างล่างแต่คราวนี้เราจะหาระดับจากข้างบนให้ดูนะครับผมว่าว่ามันจะเท่ากันเป๊ะไหมนะครับผมตามมาดูครับ วิธีการหาระดับจากด้านบนนะครับก็ตัวนี้เสาต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นะครับผมก็จะได้คานตัวนี้นะครับเราได้ระดับมานะครับคานตัวนี้นะครับ เอาระดับจากข้างล่างมานะครับผมนี่ครับมาดูปลาย ปลายตลับเมตรนะครับจะชน ชนคานตัวนี้พอดีนะครับตัวหน้าสามนะครับชนคานแล้วเราวัดลงมาหนึ่งเมตรครับ นี่ครับตัวนี้ครับ มาดูใกล้ๆครับพี่นุ้ย อ่านี่ครับพี่นุ้ย เอ็น เอ็น เค Channel นะครับใช้ถ่ายซะเลยนี่ครับหนึ่งเมตรจะอยู่ตรงนี้เราดึงลงมานะครับ อ่าดูนะครับผมที่ใต้คานหน้าสามตัวนี้นะครับนี่ครับชนนะครับชนจากข้างบนลงมานี่เราวัดมาเลยหนึ่งเมตร นะครับผมโอเคยัง อ่าแล้วคราวนี้เราก็มาวัดตัวต้นนี้อีกเหมือนกันครับ ต้นนี้นะครับนี่ครับหนึ่งเมตรเท่ากันนะครับพอหนึ่งเมตรเสร็จสับเราก็ ขึงเชือกจากเสาต้นโน้นนะครับ อ่าขึงเชือกจากเสาต้นโน้นมาใส่เสาต้นนี้ดึงผ่านไปโน่นนะครับวิธีการดูนะครับพี่นุ้ย นี่ครับวิธีการดูนะครับก็ พยายามนะครับเราไม่ให้เส้นเอ็นนี่นะครับเส้นเส้นเชือกนี่นะครับแมะเสานะครับผมนี่ครับจะพอดีนะครับจะเห็นว่าพอดีนะครับนี่ครับระดับก็ได้นะครับหนึ่งเมตร นี่ครับระดับระดับที่เสานะครับได้นะครับหนึ่งเมตรนะครับ อ่าตัวนี้ผ่านไปแล้วนะครับก็วิธีคิดก็ไม่ยากครับ อ่าเสาต้นนี้ เสาต้นนี้นะครับมีความ อ่ามีความสูงสามเมตรนะครับความยาวของเสาสามเมตรเราก็แค่วัดจากตรงนี้นะครับวัดจากที่เราขีดนะครับ เมตรหนึ่งแล้วเราวัดลงมาจากข้างล่างสองเมตรก็จะได้ระดับของตีนเสานะครับผมนี่ครับอ่าวิธีง่ายๆนะครับผมอ่ะเราไปดูของจริงกันเลยนะครับที่ ที่ขุดนะครับผม นี่นะครับวิธีการดึงเส้นนะครับจะเห็นว่านี่ครับเส้นไม่ได้ไปแตะกับอะไรนะครับก็เราก็จะดึงมาตรงๆเลยระดับได้นะครับผมก็จะผ่านเข้าไปที่ไม้ตัวนี้นะครับผมว่ามาตีใหม่นะครับอ่าเพื่อจะจะเป็นผังด้านบนนะครับผมนี่ครับระดับแนวนี้มานี่เลยนะครับแล้วแนวเสานี้เราใช้อ่าใช้เสาเก่านะครับ นี่ครับก็จะเห็นมองตามเชือกไปนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับอ่าพอแนวนี้เราก็จะได้เป็นนี่ครับ สี่แยก สี่แยกของมุมเสาวิธีเสาลงนะครับตรงนี้สูงนะครับสูงเราก็ต้องทำการดิ่งนะครับใช้ดิ่งนะครับ เพราะว่า
ลูกดิ่งจำเป็นนะครับ
ระดับจากบนนี้จากข้างล่างนี่นะครับสองเมตรนะครับก็คืออ่ามันจะสูงไปนะครับเราก็ต้องใช้ลูกดิ่งนะครับลูกดิ่งนะครับเราไปซื้อมันก็จะแพงนะครับผมอันนี้ อ่าหมายถึงคนไม่มีลูกดิ่งนะครับไม่มีลูกดิ่งก็ใช้อะไรที่หนักๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่ครับเรานะครับอ่าพี่นุ้ยเอามาใกล้ๆครับมาใกล้ๆนี่เลย มาใกล้ๆนี่เลยครับ นี่นะครับวิธีการดิ่งนะครับก็อ่าเส้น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 ดิ่งนี่นะครับจะต้องมาแตะที่มุมนี้นะครับอ่ามาแตะที่มุมนี้อ่าพี่นุ้ยนี่ครับแตะที่มุมกากบาทที่อ่าเชือกระดับมานะครับ ก็ข้างล่างนะครับพี่นุ้ยดูข้างล่างนะครับอ่าตรงนี้เราก็จะทิ้งดิ่งนะครับนี่ครับตรงนี้เป็นศูนย์กลางเราก็ทิ้งดิ่งปั๊บนี่ครับผมอ่าพอทิ้งดิ่งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เราก็จะรู้จักว่าตีนเสาอยู่ด้านไหนนะครับเราก็จะขุดให้นี่ครับขุดให้พอดีเลยอันนี้เราเทลีนแล้วนะครับ อ่าระดับสองเมตรนะครับเทลีนแล้วต้องอยู่ที่สองเมตรเท่ากับอันโน้นนะครับ ก็ ก็จะใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันวัดระดับก่อนนะครับ ก็นี่นะครับผมอ่าตลับเมตรชนดินนะครับผมนะครับแล้วก็มานี่ครับสองเมตรนะครับผมนี่ครับดูนะครับเลขสองเมตรนะครับผมนี่ครับ อ่าสองเมตรพอดีนะครับผมอ่าก็อันนี้นะครับผมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมใช้ได้ด้วยนะครับผมนี่ครับ ก็หลุมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอปักเสานะ
ชอบคลิปหาระดับจากด้านบนแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ